สวัสดีครับพี่น้องช่างนะครับทุกคนครับก็วันนี้เรามาชม ยามาฮ่าฟินนะครับ 115i นะครับเป็นรุ่นหัวฉีด ลูกค้านำรถเข้ามานะครับมีอาการก็คือไม่มีกำลังนะครับออกตัวแล้วรถ แรงน้อยนะครับไม่ค่อยมีกำลังเท่าไหร่นะครับบิดแล้วไม่ค่อยวิ่งก็เลยเข้ามาให้ทางร้านเนี่ยตรวจสอบนะครับหรือทำการแก้ไข นะครับว่าเป็นที่อะไรนะครับจากการที่เราตรวจสอบก็คือเราจะมาดูชุดส่งกำลังก็คือชุดคลัตช์ด้านข้างเนี่ย นะครับได้ทำการรื้อออกมาแล้ว นะครับก็จะเจอสิ่งที่เห็นก็คือเจอตัวชุดคลัตช์ก้อนคลัตช์แรงเหวี่ยงเนี่ยนะครับไหม้ นะครับดำปีเลยครับ นะครับคลัตช์3ก้อนนะครับก็คือคลัตช์แรงเหวี่ยงเนี่ยตัวนี้เสียหายนะครับแล้วก็ชุดคลัตช์ แผ่นตัวนี้ หลวมนะครับจะต้องมีการย้ำใหม่นะครับ ส่วนแผ่นคลัตช์นะครับก็จะต้องเปลี่ยนนะครับทั้งหมดเลยนะครับถึงมันจะยังไม่หมดดีนะครับแต่เราทำการผ่าแล้วเนี่ย ชุดข้างมาแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ใช้งานได้ยาวๆนะครับแล้วก็ จะได้ไม่เกิดความเสียหายตามมานะครับไหนๆถอดมาแล้วรื้อมาแล้วก็ทำให้ลูกค้าให้ เรียบร้อยเลยครับ